เอาไม่รู้จักเอาไม่
เนาะ เราผสมสีไปแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการทาสีนะคะ แต้มสีผมให้พี่ฮันนี่ค่ะ
ให้ไหลขึ้นไหลก่อน
อ้าวพี่ฮันนี่อยู่นี่บ่คนนั้นมาหาคนว่าเจ้าอยู่ป่ายางห้องเอาทำไม
ไหน
คนที่
ปั้นเอิญหา
ฮะ
อืม
ไผ
คนนี้อยู่พี่เด้อพี่กับปั้น
คนที่เจ็บหัวเข่า
คนที่เก็บเขาน้องเขาปั้น
ดูหนูนา แปลงโฉมให้พี่ฮันนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไป จักมาหุงก่อน
ท่านใดเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ตีตั๋วดูหนังฟังเสียงหวานๆตีตั๋วก่อนนะคะ ตอนนี้ตอนนี้โซนคนสวยนะคะ เพราะว่า มีร้านเสริมสวยนะคะ ร้านเสริมสวยเราตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
ข้าวกินปลากันบ่
คุณจำรัตน์บอกว่าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
รถไถตำมาหุงแล้วเราไป
กำลังซับอยู่
แม่แม่จะคือบอกเอาอันมะฮงยาวๆนั้นไปให้แม่หอมตำสู่สั่งกินนะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปให้
นะเป็นลูกยาวๆไปให้
ก็วันนี้ว่าจะเอามาตำไปที่โรงเรียนก็เลย
อืมพอดีเราไม่ได้ไป
ไปเลยแม่ไปให้เล่าค่ะ
เขาก็ยังอายไปเนาะไทยบ้านไปมันทายไปได้
อืมเขาไม่อยากออกเนาะ
เผื่อเราเสีย
เขาไม่อยากออกกล้องเนาะ
มันสิเที่ยสิบาย
ฟาน เดี๋ยวก็สิฟานไปให้เล่าดอกไม่ได้
มาแม่งเจ้ายอม
แล้ว เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ยอมผมแล้วก็สิฟานดอกให้เล่าทายกล้องซะ บ้านเรา บ่เป็นหยัง ก็สิฟานยกไปให้เล่าเลย ให้เราได้ถ่ายรูปเต็มที่นะ
อาจารย์ว่าไปเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็มาตำไป
เออเออ
ทำมาแล้วเรียบร้อยกันเลย
เออเพราะว่าเฮือนเล่าอั่นเราสิเฮือนเรากำลังสร้างเราสิได้ถ่ายเต็มที่นะ
อืม
ส่วนเราสิเฮ็ดอีหยังแต่แต่เราเนาะเราสิเฮ็ดหยังกินตื้มเนาะ
คอยยังไม่ได้ท้ายขอเลยตั้งไว้แล้ว
เอาคือว่าบอกพี่ต่อเบิ่งให้ให้เราใหญ่มุมให้
นี่ยังไปโรงเรียน
ขยะยาใส่ถุงดำเลิศบ่โอ้ยน้องพี่น้องเขาว่าไปเพิ่นคนสวยขนาดนั้นทิมใส่ถุงดำขยะบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ
ว่าอะไรก็ เขาสิขายัดถุงดำบ่ ว้าใครเนาะ
เอาของแม่ดาย้อมตะเหิง
สวยขนาดนี้นะคะ ยัดใส่ถุงดำไม่ได้นะคะ คนสวยขนาดนี้เนาะ
ย้อมเองบ่
จ้าไม่ได้ยอมเอง
เอาเลี้ยวแล้วบ่เพื่อนหลัง
นะคะมาดูวิธีการย้อม
เลี้ยวแล้วบ่
ผมนะคะวิธีการปิดผมขาวนะคะ แล้วแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ไม่เคยได้กินเลยนะคะไม่เคยได้กินนะเนี่ยไม่เคยได้กินเพิ่งจะได้กินนะคะ
เราไม่ต้องรอลุงนะคะ
ต้มฟักไก่มะนาวดอง
แน่นอนมากเลย
แน่นอนมากเอง ป้าดาสร้างบ้านคบไม่ดาสร้างบ้านนะทีนี้
สร้างบ้านได้กินตำบักหุ่งด้วย
กินตำบักหุ่ง
สร้างบ้านแล้วก็จะ
ไม่ได้ได้กินตำบักหุ่ง
เอ็ด
โอ้ยแล้วทีนี้
ก็คือคักกว่าซาน
ข่อยก็เงือดหลายเนาะคนคนผู้เดียวนะจักได้สิมา
จะเสียหยัง
จังย่ามได้เพิ่นเอาเอาเวลาได้ไปปลูกต้นมะฮุงกัน
เออ
โอ้ยหมากคงเจ้าเบิ้งแม่หันอยู่ข้างล่างมันสิเป็นหมากเลยสิได้ตำ
ช่องแม่โจ้สองท่านนะคะสองร้อยท่านเลยนะคะ
แล้วคอยปลูกเอาดิ
ตอนนี้ช่องแม่โจ้กำลังมี เอฟ ซี อยู่สองร้อยคนเลยนะคะสองร้อยคนแล้วนะคะ
เอาปลูกยังก็ได้เด้อคอยปลูกยังงาม
ว่าไปมันบอกพี่น้องน่าอร่อยจังค่ะ
ถ้าคนปลูกของขึ้นนี่ก็สะอ่อน
น่าอร่อยจริงๆ
เห็นหันเห็นนี่ก็อยากปลูกแล้วนะนะ
คอยปลูกยังก็เป็นมาอูมาอูคอยกันโดกโดก
อืมแบบว่ามันมันสะอ่อนนะมันขึ้นใจทั้งๆที่ว่ากินบ่ก็บ่กินเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็จะเทศนะนะ
เพิ่งปลูกต้นปีแล้วนี่มะละกอนี่เก็บกินได้
โอ้โหโดด
กด
ถอนออกต้นหนึงแล้วเนาะ
ให้แม่แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้แม่
นี่ไงพี่แม่บ้านมากพอดี
แม่บุญถินไปสับมะละกออยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเสียงแอดแม่โจ้นะคะ เสียงแอดแม่โจ้
ไม่
ดูคอมเมนต์ให้แม่บุญถินนะคะ ยังไงก็ฝากช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ
เออนะบ่เอานี่มันอันนั้นแล้ว
จ้า
อันนั้นหนึ่งเขาเขาจะทอด
จ้า
เออไปเราไปเฮ็ดรถไปเฮ็ดรถ
จ้าไปเลยเดี๋ยวช่วยค่ะ
มันน้อยมันน้อยบ่เอา
ไม่
บ่เอาเงินน่ะมันน้อย
ซอยกัน
มะเขือมะเขือเครือน่ะนะ
บ่เครือบ่เครือมะเขือเอื้อของไผ
ตำไปบ่เจหนูตำไปบ่
อ๋อตำไปเลย
ให้หนูตำไปเลยเนาะ
ท่านนะคะ
โอเค
ไปยกปลาร้าเข้ามา
แม่ดา
ช่องแม่
ของของมี
นี้มีอยู่สองท่านนะคะ
แม่ดา หนูกับแม่ดากับพี่นี่ที่ตำไปเลย
สวยนะคะ
ใหญ่ค่ะใหญ่
คนสวย
พริกก็มีบักพริกเจ้ามา
พริกบ่มี
เสริมสวย
บ่มีแต่บักพริกอย่างเดียวบักเขือมี
ไปคนมาไปคนมาไปคนมา
อาจจะมี
คนประแดกเข้ามานะ
เสริมสวย
ปลาร้าเหลือบ่มีบักบักพริกอย่างเดียวค่ะบักพริกสด
สวยนะคะใครต้องตอนนี้เปิดร้านแล้วนะคะ
มีเวลา
เป็นทั้งช่างเสริมสวยเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งแม่น้องหมานะคะ
เป็นทั้งหมอนวด
เลย
เป็นทั้งหมอนวดนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ครบ
คนเราก็มีพรสวรรค์ต่างกันเนาะ
นะคะร้านนี้
ส่วนแม่ดานี่
ขึ้นเขาไม่เป็นอย่างเดียว
ส่วนแม่ดานี้เก่งด้าน
ขึ้นเขาต้องพึ่งแม่ดา
ปลูกต้นไม้นะคะปลูกอะไรงามหมดนะคะ
แม่
ขึ้นเขาเข้าป่านี่ต้องยกให้แม่ดานะคะ
เก่งคนละอย่างนะ
แต่ถ้าเข้าวังเข้าเมืองนี้ไม่ถนัดเลยนะคะแม่ดา
เขาก็เมืองก็พี่ฮันนี่ตัวพี่ฮันนี่อยู่เมือง
อ๋อ
สวัสดี
เพิ่งมาจากเมืองหมาด
ขอบคุณสิบแปดไลค์
ป้ายแดงจาก
ถ้าเข้าเมืองต้องให้พี่ฮันนี่เนาะ
ถูกต้องจะไปไหนบอกฮันนี่ได้
จ้า
มาเด้อถ้าใครอยากจะ
พาไปเด้อแม่ดาเข้าเมืองนี่หลงทุกทีเลยนะคะจำทางเข้าทางออกไม่ได้
กดไลค์ช่องแม่โจ้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากฟังเสียงหวานๆกลับมาเลยนะคะ เมื่อกี้
ไปไหนพาไป
เมื่อกี้แอบพาไปอยู่ตรง
วัดระฆังวัด
อะไรนะตรง
อะไรวัดอรุณแสงทองอะไร
สวนยางเนาะโอ้ย เอฟ ซี ไม่ชอบตรงโน้นนะคะ
ที่ดีได้ไม่ดาแต่มีโอกาสที่ว่าไปเที่ยว
มานะคะ
บ้านข่อยอยู่กรุงเทพไปนอนเฮือนข่อยเด้อ
ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้า
เรือจาก
บ่ต้องเช่าบ้านอยู่
จ้า
จาก
บ่ต้องเช่าโรงแรมอยู่
เจ้ามีบ้านอยู่กรุงเทพบ่
แม่นเขามีเงินอยู่กรุงเทพนะ
พี่ฮันนี่
เชื่อไหมว่า
นี่นะคะ
วันหยุด
อยู่รังสิต
ไปนั่งไปนั่งเรือล่องล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะมีบขสจะได้รถไฟก็ได้เครื่องบินก็ได้มีหมดสะดวกเบิด
อันนี้ก็สินอนหลับพร้อมเลยโอ้ยมีแห้งเดียวกัน
มาทำอะไร
อันคลายเครียดไปนั่งบ้านนี้
เมื่อจะหลับแล้ว
จะหลับแล้ว
ลูกค้าจะหลับแล้วนะคะดูนะคะ
เอาก็เป็นหมอนวดน้ำเนาะเป็นทั้งสร้างเสริมสวยทั้งหมอนวด
ดูช่างทำนะคะทีนี้ลูกค้าจะหลับแล้ว
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการนวดสีนะคะ
อันว่าถึง
เห็นหนาแล้วบอคือสิว่าแม่โจ้คนสวยเนาะคนคน
ประคองแกงไม่โจถึงวัน
คนเก็บฟืนเห็นเห็นแม่โจ้หรือยังถึงว่าแม่โจ้คนสวยแล้วพอเห็นมาสิตกใจไอ้ยาเพราะว่า
เอาไม่มีเปื้อนแล้วนะ ไม่มีเปื้อนแต่ว่า ตรงนี้นิดนึงซักก็ออก
ไม่เป็นไร
มันมากับเส้นผม
มาเลยค่ะ
พี่ก้ม
มีมีเพื่อนกินก็มา
พี่ก้มล้างเด้อ
เลยนะคะ เยอะนะคะอยากจะกินกันแบบ
เอา ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีก็โอเค
เยอะๆหลายๆคนถึงอร่อยนะคะ
ยี่สิบนาที
อย่าลืมโดดไปซ่องแม่โจ้เลย
มีผ้ายางคลุมดีนะ
เห็นแล้วอ่ะซานคือสิว่าเห็นแล้วเนาะคือบ่เห็นอยู่ในซ่องแม่โจ้คือสิว่าเห็นแล้ว <laughs> บอกว่าเห็นแม่โจ้แล้วแต่ว่าไม่เห็นในช่องเลยไม่ได้เห็น
มันจะเร็ว
ไม่เห็นมีคนเก็บฟืนมาช่องแม่โจ้เลย
มันจะทำให้
ฝากช่องด้วย
มันจะทำให้ตัวนี้ทำงานเร็ว
ฝากช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ คนเก็บฟืนเดี๋ยวฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แต่แม่โจ้ไม่รู้นะว่าคนเก็บฟืนนี่คือคนไหนแอบแอบมองอยู่หรือเปล่า แอบดูบ่
มันจะเหมือนเรา
แอบเบิงบ่พี่น้องแอบเบิงแม่โจ้อย่างเดียวบ่เลยบ่ให้แม่โจ้รู้เลยบ่ว่าเป็นใคร
จะได้ทานกินเที่ยง
คือสีเราทิ้งสีไว้นานไงหนูก็เลย
นะ
หนูก็เลยกลัวให้อยากให้สีทำงานเร็ว
ระวังอะไร ระวังอะไรเนาะบาดนี้เดี๋ยวบ่เห็นเด้อบาดนี้แล้วคนแซวอย่างเนาะบาดนี้
ฝากช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ คนเก็บฟืนอยากเห็นคนเก็บฟืนนะเนี่ยว่าใคร แต่คนเก็บฟืนบอกว่าเห็นแม่โจ้แล้วสายละแม่โจ้มองหากันอยู่ตรงไหน
หันหน้าเข้าไปเลย เอา
เอานะคะสวยเลย
ตอนนี้ถุงถุงขยะใส่แล้วนะคะ ถุงขยะใส่เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
กินข้าวเที่ยงหรือ
แต่ แต่
พี่นี่หันหันใส่กล่องนู้นเนี่ยค่ะพี่นี่
คือ
หันใส่กล่องนู้นเนี่ย
เข้าไปไม่หมด
โอ้ยนี่
ทิ้งเวลาสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็จะไปล้างออกนะคะ
นี่ค่ะ
เนี่ยแม่ก็อ่านสื่อ
เพียนนี่
มีไหมคะแบบนี้นะคะยุคโควิดต้องทำอย่างนี้นะคะ
สวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ